เป็นไงใช้1โลนี้ปลอดภัยนะหายห่วงนะ
ใช่แล้วก็
สบายๆเนาะ
การทรงตัวสำคัญนะคะท่านี้
ทำไมเพจเราไม่ชอบ แนวแอโรบิกครับทำไมเราชอบ เล่นแนว bodyweight เสริมสร้างกล้ามเนื้อ
วันนี้เราจะมาเล่นแขนเล่นขานะคะแล้วก็แกนกลางลำตัวค่ะ
ได้เลยครับอ่ะท่าแรกครับวันนี้โค้ชทราย
ใครไม่มีดัมเบลใช้ขวดน้ำเลยนะจ๊ะ
นะเราช่วงนี้ดัมเบลเราออกบ่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะขายดัมเบลด้วยครับนี้ นี่เลยท่าแรกท่านี้เนาะ
<laughs>
ยกพร้อมกับไปข้างหลัง ซ้อมก่อนซ้อม ขอแบบนี้ซ้ายขวานับเป็น 1นะครับขอ15ที
โอเค มาโค้ชทรายทำให้ดูนะคะใครเข้ามานะคะกดติดตามเพจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะแล้วก็จะได้ทำตามเลยนะคะ
สวยครับ เยี่ยม ผมว่าต้องมีวัยรุ่น90อยู่แถวนี้บ้างแหละ
<laughs> ใช่เลยใครยุค 90 พิมพ์มาหน่อย
คือน้ำหนักที่แนะนำให้เริ่มใช้เนี่ยโค้ชทรายใช้กิโลครับ
โลเดียวพอค่ะผู้หญิงเพราะว่ามันเป็นท่าเคลื่อนไหวค่ะ
ถ้าใช้หนักเกินไปเนี่ยอาจจะบาดเจ็บได้นะ
ใช่เจ็บไม่แนะนำค่ะ
จัดไปครับ
โลเดียวก็เมื่อยแล้วค่ะ
ตอนนี้ครับเรดาร์โค้ชแจ็คจับไปที่เชือกรองเท้าโค้ชทราย หลุดอีกแล้ว
หลุดที่ไหน
เป็น ข้างซ้าย เป็นอะไรมากวะเนี่ยเชือกรองเท้าหลุดตลอด
เย้ คนมันมีไฟคนมันมีไฟเข้าใจไหมคะ
โอเคครับมาท่าแรกเดี๋ยวเราทำกันคนละเซตก่อนแล้วเดี๋ยวเซตที่2เนี่ยเรามาทำพร้อมกันนะครับอ่ะ พร้อมครับ ปึ๊บ
ไม่ต้องย่อนะคะแค่ถอยไปข้างหลังนะคะ
ยก ถ้าดูด้านข้าง ง่ายๆเลย แบบนี้นะครับ
ถ้าสวยเลยค่ะเกร็งกลางลำตัวไว้นะคะจะได้แบบฟิตๆเลยกลางลำตัวเราจะได้มีร่องหน้าท้องซิกแพคด้วยนะคะ เสื้อโค้ชแจ็คสีแจ่มไหมคะ
จำมากครับ
สมัยอาชีวะ
ถามเองตอบเองได้
<laughs> ใช่เลยน้องแขก โอเค ค่ะวันนี้นะคะก็มาที่บ้านเนี่ยโห ฟ้าเริ่มมืดแล้วที่ไหนเป็นบ้างที่ไหนฝนตกบ้างพิมพ์กันมานิดนึงนะคะสมุทรปราการตอนนี้ฟ้ามืดเพราะอะไรก็ยังไม่รู้เลยว่า PM หรือเปล่า <laughs> PM 2.5 หรือเปล่า
มาเดี๋ยวเราไปเพลงอื่น
สวัสดีค่ะ คุณนาริสอนบอกดัมเบลนะคะถ้าเป็นผู้หญิงนะคะ ไม่ค่อยได้ออก upper body นะคะยกที่1โลก่อนนะคะเพราะว่าเป็นท่าเคลื่อนไหวแต่ถ้าไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรเยอะคุณสามารถเป็น2โลได้เลยแต่ถ้าเมื่อกี้ขอเป็น1โลก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะสำหรับหัวใจรัวๆกับกดไลค์นะคะขอบคุณมากค่ะ
มาเลยครับงั้นเซตที่2พร้อมกันแล้วครับเชิญโค้ชทรายเลย
โอเค มา เหน็บหนาวเลยใช่ไหม
ยกขึ้นมาครับ <coughs> ก็ไปขวา
ขาขวาก่อน
นับ
3
2ซ้ายขวานะครับ
3
3
4
4 5
5 6
6คือท่านี้
7
รู้สึกเลยครับว่าไหล่เนี่ยร้อนขึ้นมาเลยทีเดียว
8 9ร้อนรุ่มเลยใช่ไหม10
ดึงเข้ามุกบนเรื่องบนเตียงตลอด
11 2
13
3 4
14
15 เย้
15โอ สุดยอด
้
เป็นไงบ้าง
เป็นไงมั่งโอ้โห
น้ำหนัก 1 โลเมื่อกี้ใช้แล้วเป็นไงบ้างครับ
เมื่อยค่ะเมื่อยตรงนี้เลย เมื่อยแขนเลยขนาดเราเล่นดัมเบลบ่อยนะหลัง
บอกเลยถ้า ผู้หญิงไซส์ที่แบบคือแขนไม่ได้ใหญ่เนี่ยใช้1 โลแต่ถ้าคุณแบบบิ๊กเบิ้ม
ๆ ใช่
ลอง 2 โล
นี่
เมื่อกี้โค้ชแจ็คใช้2
ใช่ค่ะ
โลเมื่อยเหมือนกัน
เมื่อยใช่ไหม
นะถ้าเชื่อว่าถ้าเป็นคุณแม่หลายๆท่านก็ กำลังดีเลยแหละ
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยโค้ชทรายหลอกล่อโค้ชแจ็คค่ะให้ออกกำลังกายเยอะๆกลางคืนนายจะได้หลับเยอะๆไม่ต้องมากวนเรามากนะคะ <laughs>
ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณนริศสอนบอกว่าดัมเบลกี่โลคะ
อ๋อตอบไปแล้วเมื่อกี้ค่ะ
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วได้เลย
ค่ะ
งั้นท่าที่2ครับ ท่าที่2ท่า ก้มเก็บนี่เลย ท่าที่2เป็นอย่างนี้นะครับเรายืนแบบว่าเหมือนท่าสควอต
คุณสุริยาบอกหุ่นดีมากขอบคุณนะคะหุ่นโค้ชแจ็คหรือโค้ชทรายคะ
แล้วเราก็ ไม่ โค้ชแจ็คดิ
อ้าวเหรอ
หุ่นเธอเขาคงเบื่อแล้วแหละ
หุ่นโค้ชแจ็คเหรอโอเค
ท่านี้นะครับ เอาดัมเบลตรงๆ แล้วก็ ย่อไปแบบเหมือนสควอต แล้วก็ยืด
โอ้ท่านี้บอกเลย
ก้มเก็บ
ตึงมาก ตึงมากนะคะแล้วก็มีดัมเบลด้วยมันเป็นท่าสวิงคุณได้ burn ได้แน่นอนนะคะแล้วก็ยืดเหยียดไปในตัวค่ะ
ได้ไหมโค้ชทราย
ได้อ้าวมามีทำก่อน
เชิญเลย มาครับท่าที่2ทำพร้อมกันเลยนะครับผม
อ้าว
หมายถึงว่าให้เขาทำพร้อมกับเธอ
โอเค
เดี๋ยวนะเวลาลงเนี่ยลงแบบ position เป็นท่า squat ลงไปท่า squat ครับ ลงไปเอานี่วางตรงนี้วางตรงนี้ ลงตรงนี้ครับลงแค่ตรงนี้ลง squat ก่อนย่อมา squat ก่อนย่อมา squat ประมาณนี้ แล้วก็ยกขึ้นโอเค สวย ลง position squat นะ เข่าต้องให้ได้นะครับสวย เป็นไงมั่ง
ยืดเต็มที่มันจะได้ยืดหลังได้ด้วยนะคะ
พูดไม่ออกกันเลยทีเดียว
เมื่อวานยืดหลังไปแล้ววันนี้ยืดเอวค่ะ 8นะคะใครทำตามจัดเลยมาเลยค่ะ
มาเลยมาเลยโอ้โหตอนนี้เสียงแหบอะใช้เสียงเยอะเมื่อตอนกลางวันทำ training ไปครับ
ค่ะ
ไม่ไหวแล้วต้องให้เมียพูด
ค่ะจัดเลยจัดเลยนะคะใครสนใจทำตามได้เลยหรือ กด ติดตามเอาไว้กดแชร์ไว้นะคะมันจะเป็น save แล้วไปทำตามตอนหลังได้เลยจะได้วาง position ให้ถูกนะว่าเป๊ะๆทำยังไงนะคะ
คุณนวรัตน์บอกสวัสดีค่ะโค้ชทราย
สวัสดีค่ะ
ครบยังเนี่ย
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามกันค่ะ
เราทำไปกี่ครั้งแล้วเนี่ยมันนานมากเลยเนี่ย
15พอดีค่ะ
โอเคอ่ะอีกข้างหนึ่งด้วย อีกข้างหนึ่งด้วยมันต้องข้างละ15 เมีย
โอเค
ลง หลังตรงดิหลังตรงดิ คือโค้ชทรายเนี่ยก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรบ่อยนะครับก็ออกกำลังกายเวลาที่โค้ชแจ็คบังคับให้ออกแบบนี้แหละ ส่วนใหญ่แล้วท่าที่เล่นนี่จะเล่นในท่าของการแข่งขัน Weight Loss Challenge ถูกไหมครับ ถูกไหม เอา
ไม่
ก็เห็นออก Weight Loss Challenge อยู่ไม่ใช่หรอ
Weight Loss Challenge มันไม่ใช่ท่านี้ค่ะตอนนี้
เข้าใจไงคือธรรมดาเล่นแต่ใน Weight Loss Challenge ไงพอมาออกกับผัวผัวให้ออกท่าอื่นไง
ใช่ใช่ ใช
เราต้องเปลี่ยนท่าบ้างเดี๋ยวเบื่อ
่
ใครเขาทำกันท่าเดิมๆอ่ะ
ใครมี ผัวขืนกามอย่างนี้ก็ดูเพจนี้เลยค่ะ
นี่ครับเอาแบบถูกต้องเลยนะ ทิ้งลง คือ position เนี่ยเป็นงี้ครับ หลังตรงนะหลังตรงลง squat แล้วก็ยืดแบบนี้ นะ ไปครับไป
คือถ้ามันดูเหมือนง่ายเนาะแต่ว่าท่านี้ต้อง position ให้ถูกนะคะไม่งั้นบาดเจ็บเลยโค้ชบอกได้เลยตอนย่อสำคัญมากต้องลงให้ถูกนะคะเข่าไม่เกินปลายเท้าแล้วก็ เวลาเอี้ยวตัวไปให้สุดเลยค่ะ <coughs> ช้าๆจะได้ผลลัพธ์ดีๆนะไม่ต้องเร็วค่ะ มีเหนื่อยอ่ะบอกเลยท่านี้
หลังต้องตรงครับ
คุณนะนงนภัสบอกสวยๆจ้าขอบคุณค่ะ มาแล้วมาทำตามด้วยกันนะคะหรือใครยังไม่ทำตามเนี่ยก็ ว่างแล้วเอาไปทำตามได้เลยมีแฟนเพจหลายท่านเลยบอกว่าทำตามโค้ชทรายเนาะโค้ชแจ็คเพจนี้นะคะแล้วก็มันเขาบอกว่าได้ออกกำลังกายได้ลดได้ burn ดีค่ะ
เปลี่ยนท่าแล้วครับไอเปลี่ยนข้างแล้ว
โอเค เป็นไงคะความ feeling
ใช้ได้ครับ
อ๋อโอเค
อันนี้ใช้ดัมเบล3 โล
ค่ะ3 โล อึดมากถึกมากเนี่ยแหละเป็น กุศโลบายของโค้ชทรายออกไปหนักๆกลางคืนจะได้ไม่ต้องซ่ามากค่ะ
จริงเหรอเนี่ย เริ่มคิดแล้วนะว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย
เริ่มคิดแล้วเริ่มเสีย self แล้วเริ่มเสีย self
หลอกให้เราหมดแรงนี่หว่า
เนี่ยสนุกตรงเนี้ยค่ะเวลาอยู่ในไลฟ์ได้แกล้งผัวปกติเนี่ยเวลานอกไลฟ์เขาจะเป็นคนซีเรียสเป็นคนเครียดค่ะตั้งใจทำงานเครียดเวลาในไลฟ์เขาไม่กล้ามีปากมีเสียงเราใช้จังหวะนี้แหละค่ะ
แกนกลางน้องมาครับ
เห็นป่ะเนี่ยไลฟ์ไปยิ้มไปโอ้โห วันนี้ใครเข้ามานะแจกความสดใสแจกความสดใสวันนี้วันพุธนะคะ โอเคแต่ว่าเส้นบางนาเริ่มติดแล้วนะเมื่อกี้โค้ชออกไปทำธุระมาโหติดมากแล้วค่ะก็ใจเย็นๆนะคะขับรถนะคะ
สุดยอดครบแล้ว โอเค เฮ้ยเราต้องทำพร้อมกันก่อนดิลืมเลย
ใช่ ป๊าป๊าพักก่อน
จิบน้ำก่อนครับ
<laughs> รับรองใช้งานนางหนักในไลฟ์เนี่ยแหละกลางคืนหมดแรงแน่นอนนะคะ <laughs> สะใจ
น้ำแทบพุ่ง
<laughs> เฮ้ยน้ำอะไรไม่ได้
อ่ะ เฮ้ยโหนี่เธอทะลึ่งมาก
นะ ข้างเดียวข้างเดียว
ฉันหมายถึงว่า น้ำเปล่า
อ๋อโอเค
นี่เธอคุยอะไรน้ำแทบพุ่ง
เออ <laughs> มา
ทางซ้ายก่อนนะ
ค่ะ
3 2 1ลง ย่อลงไปครับ ถ้าย่อได้ไม่เยอะก็ ย่อนิดเดียว แบบนี้ก็ได้
ใครเจ็บเข่าก็ไม่ต้องย่อเยอะนะคะ ค่อยๆทำค่ะเอาเท่าที่เราไหว
ใครย่อได้ก็ย่อเลย
แต่เหวี่ยงตัวเหวี่ยงเยอะๆเลยนะคุณจะรู้เลยว่า ตรงเหนียงตรงข้างเอวมันจะลดได้นะคะ
ไม่ได้นับนะ
ทำซ้ำๆค่ะ 11
ชอบมากเลยเวลาแบบไม่ได้นับแล้วแบบ
ทำซ้ำๆแล้วมันจะเห็นผลลัพธ์นะคะ
นึกอะไรไม่ออกก็ถามเมีย
สุดท้ายแล้วค่ะ
จำได้ไงวะเนี่ย
แยกประสาทเก่งค่ะ
โอ้โห มา ด้านขวา พร้อม
พร้อมค่ะโห
3 2 1ลง
ทำต่อเนื่องรับรอง เห็น ผลลัพธ์เลย เป็นจังใดเนาะใช่ไหมเพลง <laughs>
ถ้าอยากจะเหนื่อยนะ ต้อง หนักๆ1 โลเนี่ยอาจจะไม่เท่าไหร่นะครับ
มันไม่เหนื่อยสิมันเมื่อย
โอ้ไม่
มันเหนื่อยด้วยเหรอ
ถ้าเกิดว่าเราเพิ่มน้ำหนักนะ มันจะเสริมแรงต้านครับ ตอนนี้หัวใจเต้นเร็วขึ้นเลย
บอกเลยแค่2ท่าเนี่ยรับรองเหนื่อยแล้วนะ มันดูง่ายนะแต่ว่า มันได้ผลลัพธ์สุดท้ายแล้วค่ะ เย้
ว้าว
เหงื่อท่วมแล้วค่ะตอนนี้
สุดยอด ผมต้องหาเพลงที่
ก้อยตูนไหม โอ้ยค่ะมีใครคอมเมนต์มา เป็นไงบ้างใครทำตามอยู่ มาเหล่าหน่อยดิว่าสนุกว่ามันเป็นไงบ้างรู้สึกมาไงบ้างยากไหม
มาท่าที่3
มาดูท่าที่3ท่าสุดท้ายแล้วนะคะ
ท่าที่3เป็นไงครับ reverse
3ท่าก็ผลลัพธ์ปังแล้วค่ะ
reverse ยกขึ้น
แล้วก็ press
press แบบนี้
reverse reverse ยืนตรงยกขึ้น
reverse
press โอเคมีทำก่อนปั๊บพัก
press อ่ะ โอ้โหเพลงนี้แบบคนอกหักยุควัย90ต้องเข้าแล้วครับ สวย
ช้าๆนะคะ เพราะอะไรเพราะเดี๋ยวจำไม่ได้ค่ะ
คุณจันจิลาบอกว่า555แกล้งแฟน ใช่เลยโค้ชทรายชอบแกล้ง ทำให้เราเนี่ยหัวถึงหมอนแล้วหลับ แต่ไม่เป็นไรเราลุก
ใครแกล้งใครกันแน่
ขึ้นมาจัดกันตอนเช้าได้ คุณคำนึงบอกว่าชุดสวยมากค่ะโค้ช
ขอบคุณนะคะ
ฉัน เบื่อความมารยาทดีของโค้ชเมียมากเลย
แมวมานั่งมองอยู่แล้วค่ะ แมวของโค้ชทรายเวลาโค้ชทรายออกกำลังกายนายจะตามติดมานั่งเฝ้าค่ะ ว่าแม่ทำอะไรยึกยือยึกยือ
เป็นไงใช้1 โลนี้ปลอดภัยนะหายห่วงนะ
ใช่แล้วก็
สบายๆเนาะ
การทรงตัวสำคัญนะคะท่านี้
ทำไมเพจเราไม่ชอบ แนวแอโรบิกครับทำไมเราชอบ เล่นแนว bodyweight เสริมสร้างกล้ามเนื้อมัดล่างทำไมครับ
มันเป็นทางถนัดแล้วก็ประหยัดพื้นที่ดีนะโค้ชว่านะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันเห็นผลลัพธ์ด้วยใช้ body เราเนี่ยแหละในการทำ
เพราะว่าเรามุ่งมั่นเรื่องเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะ
มันได้ทั้งกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
คือจะทำให้เรากินได้เยอะขึ้น
<laughs> ใช่เพราะ cardio คือแอโรบิกส่วนใหญ่มันคือ cardio
มันจะช่วยลดไขมัน
ใช่ของเราเน้น
เนาะแต่ถ้าอยากจะกินเยอะขึ้นเนี่ยจะต้องเพิ่มกล้ามเนื้อนะครับ
มีกล้ามเนื้อด้วย ใช่มันจะเผาผลาญได้ดีคือกล้ามเนื้อไม่จำเป็นนะเรื่องแบบว่าเป็นลูกๆอะไรขนาดนั้นของเราเอาแค่แบบมีกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้นะคะ
วิธี
ไม่หย่อนไม่ยาน
แล้วเราเวลามาออกกำลังกายช่วงเย็นนี้ก็คือเราเน้นให้ได้คุณค่ากับตัวเองเนาะ
ใช่
เพราะว่าถ้าเราได้ออกกำลังกายอย่างนี้ทุกวันเนี่ย บางคนเนี่ยดูเราตั้งนานแล้วยังไม่เคยออกเลยอ่ะ
<laughs> มีด้วยเหรอ
มี คนเดี๋ยวนี้บน Facebook จะเป็นงี้ครับดูอย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่ได้ออก
ออกด้วยนะคะดูติดตามแล้วออกสักนิดหน่อยก็ยังดีอาทิตย์หนึ่งสักวันสองวันเริ่มจากนี้ก่อนนะคะ
มา
เพราะว่าเนี่ยออกเสร็จแล้วเรารู้เลยว่าเวลาเหงื่อออกอะ หน้ามันแบบแดงเลือดสูบฉีดได้เลยหน้าเด็กนะคะ
2ครับ
เรา 45 ย่าง 46 แล้วไม่อยากแก่เลยต้องขึ้นมาฟิตให้เลือดสูบฉีดนิดนึงค่ะ เป็นไงบ้างคะ
4ครับดูด้านข้างได้
โอ้โชว์ big ass อีกแล้ว
5ครับ
นี่ จริงๆแล้วโค้ชสายชอบก้นโค้ชแจ็คมากเลยนะนางไม่รู้หรอก เนี่ย ก้นเขาแน่นมาก บาลากักดีค่ะ
ชอบจับใช่ไหมล่ะ
ใช่เพราะว่าเก็บกดโดนจับเยอะอยากจับมั่งอะไรเงี้ย <laughs>
<laughs> นี่มันเพจออกกำลังกายนะไม่ใช่เพจติดเลท
ได้เลยคุณลาสนีสวัสดีทุกท่านเลยนะวันนี้เข้ามาชมกันเยอะเลย3ท่านะแต่บอกได้เลยคุณทำ3ท่าเนี้ย3เซตต่อเนื่องนะคะรับรองได้ผลลัพธ์ที่ดีเลยเนี่ยแค่2เซตเองนะโหเหงื่อท่วมเลยแล้วบอกได้เลยเฮ้ยมันไม่ได้แบบยากมากถ้าไม่ได้ยากแต่ว่าเราได้เหงื่อได้ burn ได้ดีเลยนะคะทุกกล้ามเนื้อเลยตั้งแต่แขนลงไปแกนกลางแล้วก็ขานะคะ
13แล้วครับ
ค่ะ
14 ครับ
สี่ ได้เลยที่หมู่บ้านเราก็ค่อนข้างน่ารักนะก็คือเขาผู้สูงอายุเขาก็จะแบบเดินวิ่งไม่ต้องสูงอายุอะหนุ่มสาวเนี่ยเขาก็จะมาเดินเล่นกันรอบหมู่บ้านอันเนี้ยรู้สึกพอเห็นแล้วก็ happy ดีนะคะถ้าใครอยู่บ้านเสาร์อาทิตย์นะชวนลูกมาเดินรอบหมู่บ้านก็ได้นะสนุกดีค่ะ
มาเซตสุดท้าย
อ่า ดื่มน้ำก่อนไหม
ต้องเปลี่ยนเพลงกันครับตอนนี้
ขอ พักเปลี่ยนเพลงดื่มน้ำนิดนึงนะคะ เหงื่อออกเยอะต้องกินน้ำนิดนึงเดี๋ยวเป็นตะคริว
มาครับเซตสุดท้ายแล้ว มาครับตามที่
วู้
ลงขวาก่อนนะครับผม
ใช่ค่ะ
3 2 1 ไป้าย ขึ้น press
เพลงโปรดมาแล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้เป็นไรไม่รู้ชอบพวก วงแรปครับ โดยเฉพาะวงออร์แกนิกเนี่ย ศิลปินท่านนี้คือ ชอบมากเลย
เขาเพลงมันดีนะคะ
ล่าสุดนี่ร้านเหล้าเปิดแล้วครับโค้ชทราย เราต้องช่วยเขา
ช่วงนี้ ข่าวโควิดเริ่มมาแล้วนะคะไปไหนก็อย่าเพิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่นะคะ ใส่แมสนะ เพราะว่าตัวเลขเพิ่มขึ้นน่าตกใจเลย
5แล้วเนาะ
เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนหน้านี้เหมือนคนก็ไปจับใช้สอยอย่าง ปกติละ เนาะ เหมือนเขาเรียกอะไรอะมาตรการป้องกันเริ่มหย่อนยานแล้วอันนี้ เราต้องฝากกับทุกคนไว้นะคะก็คือตัวเราเองเนี่ยแหละต้องดูแลเนาะ
8เนาะ
เป็นห่วง เด็กๆด้วยผู้สูงอายุนะคะ
9 10แล้วครับอีก5เท่านั้น11ลองเอาทำตามได้เลยนะฝากแชร์ด้วย
10 ฝาก
12
แชร์นิดนึงนะคะ
13
ใครแชร์ขอบคุณมากเลยนะคะ
14
จุ๊บจุ๊บ15 แล้
15
ว เย้
ว้าว
วู้